วันนี้ขอแอดมินมาดู future หน่อยนะ ก็ภาพรวมเหรียญขึ้นแล้วหนึ่งห้า สองสองล้านหนึ่งหมื่นห้าพันแล้ว เอ้ยสองล้านสองสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะเหรียญก็เขียวเขียวอะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมีปัญหา ตัวไหนวะ เดี๋ยวหาก่อน เหรียญเยอะไปหมดเลยจะหาไม่เจอเค้กเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันขึ้นไฟแดงไงแอดมินเลยต้องระวังไงไฟแดงเนี่ยมันขึ้นมาทีหนึ่งแล้วนะ แอดมินก็เลยใช้วิธีนะ มันขึ้นไฟแดงก็เลยปรับตรงเนี้ย ปรับเลเวลเลทอะเข้าไปปุ๊บใช่ไหม ต้อง อุ้ย position แล้วก็ปรับเลเวลเลทปรับเลเวลเลทเอานะ โหเหรียญเยอะ ตอนนี้เหรียญเริ่มเยอะแล้วเริ่มหาเหรียญที่เราจะดูยากขึ้นแล้ว เพราะว่าเหรียญมันเยอะแล้วไง เนี่ย แต่แอดมินก็พยายามมาเช็คตลอดเวลานะเนี่ย ต้องเข้าไปที่เลเวลเลทใช่ไหมแล้วก็ปรับเห็นเนี่ย เห็นไหมแอดมินเลยปรับลดลงไง เมื่อก่อนมันติดเท่าใช่ไหมเนี่ย แอดมินก็ลดลงมาจะได้แบบ กำไรน้อยๆอะเออ อะเดี๋ยวปรับไปเท่าหนึ่งกำไรเท่าไหร่ เนี่ยมันกำไร25%เนี่ยเออไฟแดงก็จะลดลง มันก็จะต่อคิวทีหลังอะเพราะว่าเคยเห็นอ่านอยู่นะ ถ้าไฟแดงไฟเขียวไฟแดงขึ้นอะสี่ช่องเมื่อไหร่อะ มันเหมือนจะปิดเอาคนที่กำไรเยอะที่สุดอะเอาออกก่อนอะไรเงี้ย <coughs> เออมันมีการจับลำดับอย่างนี้ด้วยนะ <laughs> เออ แต่เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขปัญหานะเรื่องของไฟเขียวไฟแดงอะอะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยแอดมินมีความรู้ใหม่อย่างหนึ่ง ก็คือ เนี่ยอย่างตอนเนี้ยเหรียญอะมันเป็น USDT หมดเลยใช่ไหมตรงไซส์อะแอดมินจะดูเป็นตรงไซส์เป็นหลักเลย size กับ unrealized เนี่ยเอามาลบกันเป็นหลักเลย เพราะว่าจะดูว่า มันล้างฐานะเราไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ เนี่ยแอดมินเลยดูอย่างนี้ไงแต่แอดมินอะมีปัญหาคือตรงนึงเนี่ยคือว่าบางเหรียญอะอยากจะรู้ว่าจำนวนเหรียญที่เราซื้อเท่าไหร่อะไรเงี้ย อย่างเหรียญชิบะไงเป็นเหรียญเดียวที่แอดมินซื้อเยอะเพราะว่าที่แอดมินมี future เยอะเพราะว่า ขายเหรียญจาก spot อะแล้วเอาโอนเงินเข้ามาในนี้แล้วมาซื้อเหรียญชิบะในนี้นั้น มันจะมีเหรียญเกินขึ้นมาประมาณ 280 ล้านเหรียญอะมันแอดมินก็หาไม่ตั้งนานหาไม่เจอนะสุดท้าย มีคนนึงอะเขาคอมเมนต์มาบอกว่า ให้มาดูตรงนี้ เดี๋ยวออกใหม่นะ เดี๋ยวออกใหม่ก่อนออกใหม่ สมมติออกมาหน้านี้นะ วันนี้เหรียญขึ้นนะ ก็มาดูสมมติโอเวอร์วิวก่อนนะ แล้วก็มาดู future ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็กดตรงเนี้ย กดตรงเหรียญอะกดตรงไหนที่ไหนที่หนึ่งก็ได้ กดเข้าไปปุ๊บ มันมาหน้านี้ใช่ไหมมันมาหน้าเนี้ย มาหน้านี้ใช่ไหมแล้วก็ไปเรียกตรง position อะ เออ เนี่ยแอดมินซื้อหมดแล้วนะเนี่ย เห็นไหมซื้อกาล่าซื้ออะไรหมดแล้วอะ ICP อะซื้อครบแล้ว24เหรียญตามเป้าหมายแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่ตอนเนี้ย ทีเนี้ยเราจะเปลี่ยนตรงคำว่าไซส์เนี่ยให้เป็น ให้เป็นจำนวนเหรียญนะ มาตรงนี้นี่ USDT เห็นนะเนี่ยตรง USDT เนี่ยตรง amount เนี่ยข้างๆ amount เนี่ย เออใต้คำสั่ง market อ่ะเห็นปะ เนี่ยเปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นเค้กเออเนี่ยเปลี่ยนเป็น USDT ก็จะโชว์เป็นเหรียญนะ ถ้าเปลี่ยนเป็นเค้ก อ่ะเปลี่ยนเป็นเค้กปุ๊บนี่มันจะโชว์เป็นเหรียญเหรียญ เหรียญทุกอย่างเลยกาล่าซื้อมา35,000เหรียญอะไรเงี้ยเออแล้วเรามาดูชิบะ นี่ชิบะ329,000เหรียญแต่แอดมินซื้อ ไปขายเหรียญในไปขาย spot มา200,200 280 ล้านเหรียญเนี่ยก็ต้องลบไป280,000ก็เหลือจริงๆก็คือเหลือ449,000 49,000เออ49,000นะเนี่ยเห็นป่ะบางทีแอดมินต้องดูตรงนี้ไงเพราะว่าเหรียญชิบะมันซื้อ มันเหมือนกับว่า มันซื้อซื้อนี่ซื้อซื้อเข้าไปเพิ่มเยอะกว่าเดิมอ่ะเราต้องลบเราต้องลบที่เราซื้อที่เราไปขายไอ้ตรง spot ออกอ่ะแล้วมาเข้าตรงเนี้ยเราต้องลบทิ้ง เออมันจะเท่ากันทุกเหรียญอ่ะประมาณ600เหรียญแต่มีชิบะตัวเดียวที่มันเกินขึ้นมาเพราะว่า เราต้องขาย spot แล้วมาเข้าแล้วก็โอนเงินเข้ามาใน future ไงแล้วเราก็มาซื้อตรงนี้แทนถือแทนเพื่อให้สามารถเทรด future ได้ เนี่ยแหละ อยากจะบอกตรงนี้เนี่ยใครอยากจะดูว่า ซื้อไปแล้วเราได้เหรียญเท่าไหร่อ่ะเนี่ยปรับตรงนี้ เพิ่งความรู้ใหม่ <laughs> แอดมินก็มือใหม่เหมือนกันนะ <laughs> ความรู้ใหม่เนี่ยตอนนี้ก็บอกแค่นี้แหละเพราะว่า แอดมินก็ซื้อเหรียญครบแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะมาพูดอีกทีนึงมันมีหลายส่วนที่ต้องคำนึงถึงนะถึงแม้จะซื้อ future อย่างตอนเนี้ย อุ้ยแมวร้อง อย่าง future เนี่ยตอนเนี้ย มันกำไรนะ1,115,000ตอนเนี้ยกลายเป็น140,000แล้วเว้ยโอเคก็บอกให้ฟังเท่านี้แหละตัดคลิปก่อนแมวมันร้องโอเค